เศรษฐาหลบไป ตัวจริงอุ๊งอิ๊งมาแล้ว หลังเพื่อไทยถูกก้าวไกลไล่กวด อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรออกมาประกาศจะกลับมาช่วยพรรคเพื่อไทยหาเสียงในช่วงโค้งสุดท้าย หลังคลอดลูกชายไปเมื่อหนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา โดยเฉพาะที่พลาดไม่ได้ก็คือ การเป็นตัวหลักบนเวทีปราศรัยใหญ่นัดสุดท้ายของพรรคเพื่อไทย ศุกร์ที่ สิบสอง พฤษภาที่ Impact Arena เมืองทองธานี ที่คาดกันว่าอุ๊งอิ๊งคงใส่เต็มแม็ก แต่เบื้องต้นอุ่นเครื่องเรียกความสนใจกันก่อน โดยการนัดหมายเปิดตัวสารคดี The Candidate แพทองธาร สารคดีชีวิตบนเส้นทางการเมือง ที่จะเผยแพร่ หก พฤษภาคม เวลาหนึ่งทุ่มตรง เป็นสารคดีตั้งแต่การเข้าสู่การเมืองวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปัจจุบัน ที่ก็คือหนึ่งในกลยุทธ์การหาเสียงของอุ๊งอิ๊งและเพื่อไทย เพื่อเรียกเรตติ้งให้ตัวเองและพรรค หลังประกาศพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรี การที่อุ๊งอิ๊งจะกลับมาช่วยเพื่อไทยหาเสียง จุดที่สำคัญก็เพื่อเป็นการกลับมาตามเก็บคะแนนของเพื่อไทยที่ไหลไปพรรคสีส้มก้าวไกลให้กลับคืนมา หลังต้องยอมรับว่าเวลานี้เพื่อไทยออกการแกว่งอย่างชัดเจน เพราะมีโอกาสสูงที่อาจไม่ชนะแบบแลนสไลด์ หลังพรรคก้าวไกลที่มีฐานเสียงเดียวกับเพื่อไทยกระแสดีวันดีคืน จนโพลบางสำนัก เช่นนิด้าโพลล่าสุดเผยผลสำรวจใหม่พบว่าคะแนนนิยมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเรตติ้งสูงกว่าอุ๊งอิ๊ง ส่วนกระแสพรรคก็ไล่เบียดกันชนิดหายใจรดต้นคอ ดูแล้วเพื่อไทยคะแนนไหลไปที่ก้าวไกลเยอะแน่ เมื่อกระแสทรงๆจึงเหนื่อยไปถึงนายใหญ่ทักษิณต้องออกมาเรียกคะแนนสงสารว่าจะกลับบ้านที่ไทยมาเลี้ยงหลานในเร็วๆนี้ มองได้ว่าสาเหตุที่ทักษิณและอุ๊งอิ๊งต้องออกโรงช่วยหาเสียง เนื่องจากที่ผ่านมาเสี่ยนิดเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกอีกคนของพรรคเพื่อไทย ไม่สามารถเรียกกระแสสร้างเรตติ้งให้กับเพื่อไทยได้อย่างที่ทักษิณคาดหวัง เห็นได้จากโพลหลายสำนัก ชื่อของเศรษฐาก็ไม่ได้อยู่ในลำดับต้นๆ โดยโพลบางสำนักอยู่แค่ หกเปอร์เซ็นต์ กว่าเท่านั้น รวมทั้งเนื้อหาการปราศัยของเศรษฐาหลายครั้ง ถูกมองว่ามีปัญหา เช่นไปกล่าวโจมตีพรรคภูมิใจไทยว่าสนับสนุนกัญชาเสรี แถมยังระบุว่าเลือกพรรคสีน้ำเงินจะได้บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกอีกรอบ จนตอนนี้ภูมิใจไทยไฟเขียวให้ลูกพรรคฟ้องร้องได้เพื่อเป็นการสั่งสอน การที่เศรษฐามีท่าทีดังกล่าว อาจเพราะรับความคิดมาจากทีมหาเสียงเพื่อไทยว่า คะแนนนิยมในตัวผู้สมัครเขตในพื้นที่อีสานใต้เช่นบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ นครพนม สู้พรรคสีน้ำเงินไม่ได้จึงต้องประดิษฐ์วาทกรรมเพื่อทำลายความน่าเชื่อถือของคู่แข่งทั้งที่ก่อนหน้านี้ภูมิใจไทยส่งสัญญาณที่เป็นมิตรสนับสนุนพรรคการเมืองที่ได้เสียงอันดับหนึ่งจัดตั้งรัฐบาลและขอให้ลืมความบาดหมางในอดีตระหว่างทักษิณและเนวินชิดชอบที่เนิ่นนานมาแล้ว นอกจากนี้การประกาศจุดยืนต่างๆของเสี่ยนิดยังสุ่มเสี่ยงให้เส้นทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยแคบลงเพราะก่อนหน้านี้ก็ประกาศไม่เอาลุงป้อมพลเอกประวิตรหวังสยบกระแสเดียวลับระหว่างบ้านป่ารอยต่อกับดูไบซึ่งฝ่ายแกนนำเพื่อไทยบางส่วนอาจมองว่าการจัดตั้งรัฐบาลหลังเลือกตั้งต้องดูที่ตัวเลขการประกาศอะไรไปก่อนจึงไม่เป็นผลดีกับเพื่อไทยเพราะผู้ตัดสินใจตัวจริงของเพื่อไทยคือทักษิณไม่ใช่เศรษฐา เหมือนอย่างที่ธรรมนัสพรหมเผ่าแกนนำพลังประชารัฐออกมาเตือนว่าต้องถามคนที่ออกมาพูดเป็นคนมีอำนาจตัดสินใจหรือไม่ที่ก็คือด้อยค่าการเมืองเศรษฐาว่าไม่ได้มีอำนาจตัดสินใจอะไรในเพื่อไทยนั่นเอง สำทับกับอนุทินหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ออกมาสอนมวยเช่นกันถึงเวลาจริงๆก็รู้กันอยู่ว่าใครเคาะได้ใครได้แต่พูดตรงนี้คนการเมืองเขารู้ดีถ้าจำเป็นต้องพูดคุยทุกพรรคการเมืองเราจะรู้ว่าคนนี้ตัวจริงคนนี้ตัวไม่จริง สำหรับตัวเศรษฐาเองหากหลังวันที่สิบสี่พฤษภาคม เงื่อนไขการเมืองไม่เป็นไปตามที่ประกาศไว้ต้องดูว่าเศรษฐาจะทำอย่างไร จะยอมเสียสัจจะอยู่ในอำนาจต่อไปซึ่งก็มีหลายคนทำมาแล้วหรือจะเลือกรักษาคำพูดของตัวเองออกจากพรรคเพื่อไทยแล้วกลับไปทำธุรกิจขายบ้านอย่างน้อยไม่มีอำนาจแต่ก็ยังมีความน่าเชื่อถือ